วางแผนกันก่อนไหมหรือยังไง เอาแล้วนะ
รถสัญญาเสร็จยัง
ยังเดี๋ยวโทรคุยอยู่เนี่ยไม่มีเวลา
พร้อม
พร้อมเลย
เดินคู่เลยเข้าคู่กันเลยนะครับคู่หนึ่งหน้า โอ้ข้างซ้ายขวาออก นะเป็น step สวย ตกลงเลยจะแยกคู่ไหมเลยยังไงแล้วแต่แผนของท่านวางมา
หยุด มีตำรวจ ยกมือขึ้น หยุดมีตำรวจยกมือขึ้น
เพื่อนเนี่ยเป็นเต็มเลย
เห็นเห็นเห็นไหม เสื้อแดง
เองนะ
เสื้อแดงเนี่ยยิงข้างนี้ คนเนี้ยตายแล้ว คนหน้าสุดขวามือเนี่ย คนเสื้อแดงเนี่ยยิง
เหรอกระสุนลั่นแล้วใช่ไหม
แทงหลัง
เดี๋ยวเราต้องดูในไอ้วิดีโอก่อนเพราะไม่ได้มอง
คนข้างในอ่ะ
หยุด
วางอาวุธ
เอาเอาเอาแล้ว
โอเคครับโอเคครับคัดคัดคัด
นะครับเจ้าที่เรียบร้อยหมดเลย
มาอยู่อย่างนี้ได้ไง
เห็นไหมท่านวงเฉพาะคนร้ายข้างในนะครับไม่วงรอบหลังเลย
โดนโจรโดนสี่นัด
อะไรโจรก็พีชีพ
ไม่มีใครระวังหลังเลยตอนนี้มองทางนู้นหมดเลย
ยิงจบข่าวสี่นัดเรียบร้อยหมดเลยนะครับตรงแรก
มุ่งเวนู้นหมดเลย
อ่า
ตายแต่ยิงกันเองแล้ว
ไปปรึกษากันใหม่
นี่ตกใจยิง
โอเคชุดนี้นะครับก็ตายเรียบนะครับไม่มีการระบาดหลังอีกแล้วนะครับ
หลังตรงนู้นตำรวจตาย
โจรก็ตายแก้ปัญหา
โจรก็ตายเหมือนกันแต่เราเราตายก่อน
โจรก็ตาย